นี่ครับท่านผู้ชม บ้านของคุณยาย
เบิ่งการ์ตูน สามตัว
เพิ่นว่าบ่ เพิ่นว่าจังไดก็ป้า
ถามคุณยายพูนคุณยายเล่าให้ฟัง
มันก็บ่มีฝาแอมตัวนี้
เออนั่นไม่ใหญ่เพิ่นว่าเฮือนก็บ่มีฟ้าแอบตัวนี่เพิ่นว่า
บ่มีแล้วเลขบ่ถือว่าซั่นว่า
เอาครับ
เพิ่นมาทวงอยู่เรื่อยอยู่
เอาครับเดี๋ยวไปฟัง
เลขบ่ถือสิอัน
เบิ่งคุณยายฟัง
น้ำคุณยายครับเนาะ
จังได
ไปฟังน้ำคุณยายดีกว่าครับท่านผู้ชม
มันก็บ่มีตัวมันบ่มีเงินซื้อว่าเพิ่น
ครับ เพิ่นว่าจังไดเนี่ยก็คุณยาย
โอ้ยฝาเงินมันก็บ่มีตัวนี่เพิ่นว่า
<laughs>
บ่มีแล้วบ่มีเงินสิซื้อ
คุณยายว่า
บ่ถือเลขสามตัวแนวบ่บอกให้ถือสามตัวว่า เพิ่นก็หัว
<laughs> เออเพิ่นก็ได้หัว
เพิ่นก็เลยหัว โอ้มันถาเอาเนาะเลขอีหลีตัว
ฟ้าวเทื่อสักหน่อยจุ๊บหน่อย
นี่เพิ่นว่า ถาแล้วเนาะมันบ่มี
ครับ
ไปบ้านคนแมวเหรอ
ก็แนวคนบ่มีก็ฮู้อยู่ตัว
ครับผม
ว่าเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็นั่งหัวอยู่
เออ
นั่งหัว โอ
คุณยายว่าเป็นหยังคือบอกเลขบ่ถูกเพิ่นว่าจังไดล่ะคุณยาย
้ เพิ่นก็หัวอยู่บัดมันบ่ถูกมันก็บ่ถูกตัวอีนี่เพิ่นว่า
<laughs> แม่นความเพิ่นน่ะเด้บัดนี้
เพิ่นว่า
เออ
โอ้ติล่ะ
แม่นความเพิ่นว่าเด้ครับยามมันบ่ถูกก็บ่ถูก
บัด มึงสิให้ถูกซุงวดบ่เพิ่นว่าเพิ่นให้คืน
เนี่ยเพิ่นให้มาก็สองงวดแล้วเนาะ
สองงวด
นี่แล้วของ
แต่ว่าผมมาเจอกับงวดหนึงกับผม
แม่น
ก่อนผมจะมาเจอก็ถืออีกงวดหนึงก็เป็นสองงวดล่ะเจ้าจังไดอีกเนาะ
นั่นล่ะ สองงวดโอ้ยเพิ่นก็ให้คืนแล้ว
เจ้า
โอ้ว่า บ่ทันเห็นมาอันนี้เลย นอนดีดีนอนเฮือน
เบิ่งแน่ท่านผู้ชมเบิ่งแน่ป้าเราเอาเตรียมผู้นาของขวัญมาไว้ให้ครับท่านผู้ชม
บ่ได้
โอ้ยเนาะนี่พ่อเทืองว่าซั่น เบิ่งครับเบิ่ง
บ่เป็นหยังค่ะ
อ้าว
ที่ว่า
ขอบคุณครับขอบคุณขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อป้าเอ๋ยให้อยู่มั่นขวัญยืน
ว่าโอ้ย
ให้มีกินมีใส่ตลอดปีตลอดไป
ผู้ใดสิมาทักคนจังซั่นจังซี่นะเราก็ได้ยินเด้คุณยาย
อย่าเจ็บอย่าจนเด้อ
ได้ยินอู้หมด
แล้วก็มาเว้ากับแม่ใหญ่แล้วว่าเราบ่มัก แต่ว่าเราบ่ให้ออกเราบ่ให้ถือว่าซั่น
โอ้
บ่พอ
พ่อใหญ่ต้อมเราบ่
ยังต้อมเราพูดเราเว้าโพด
พ่อใหญ่ต้อมแม่ใหญ่ก็เลยว่าอย่าถืออย่าซ่าคนแนวนั้นแล้วว่า
อย่าไปถือสาเราเด้อเราเว้าไปเรื่อยๆล่ะ
ที่พ่อเทืองสุภาพเราตอบแม่ใหญ่ว่าโอ๊ยถ้ามันถือได้หลายนี่จักผู้ใดสิมาตะซอยนับ
ยายว่า
หยังเพิ่นก็เว้าไปนะ
แล้วก็เว้า
โอ้เราว่าไปเนาะ
พ่อเทืองก็เลยว่าเออสิพา
เห็นบ่เว้า
บ่จะไปแจ้งตำรวจแล้วสิพาขึ้นเครื่องโน่นนี่นั่นเราบ่มัก
โอ้
เราคนมานะเว้าดีๆนั่นล่ะ
ยายนี่บ่ชอบ บ่ชอบ
ต่อไปนี่สิเฮ็ดจังซี่เด้อ
หลายโพดบ่มัก
อันพ่อต้อมมานี่สิบ่บอกเลขพ่อต้อม สิโทรบอกเอา
ไหนล่ะไหนมาดูคนแมวหน่อย
สิโทรบอกพ่อเทือง เอาแบบ
อ๋อ
มาไหว้หลวงตาก่อนเร็ว
เงียบๆคุณยายเรามักเงียบ
มาอยู่ว่าพระเอก
มาว่ากับการนี่อยู่ แต่ว่าบ่ให้พ่อต้อมเราหู บ่ให้พ่อต้อม ใช่
โอ้ยหูก็มาถามคือเก่า
หูแล้วเราไปเว้า
โอ
มันจะต้อง
้
ไปโฆษณา
แล้วเว้าบ่เซานะ
ครับ
ยายเลาบ่ชอบ
อืม
ยายเลาน่ะ เลาเงียบเดะยายเลาอันนี้ได้
ครับ แม่นอยู่
บ่
เออเพิ่นบ่ให้ปาก
เว้า
แม่นอยู่ดอก
นี่เราปากที่เบิ่งหา
บ่ปาก
พ่อใหญ่ ต้อมน่ะ
<chuckles>
แต่ว่า
จะไปคุยว่าไผสินับเงินช่วย
ครับ
ของตัวนี้มันบ่ทันถูก อย่าไปคุย
ครับ
คันมัน คันมันถูกนั่นบ่อึดผู้นับแม่นบ่พ่อต้อม
แม่นแม่นครับผม
เอาพ่ออันเทืองแม่นบ่
ครับ
บ่อึดนับบ่อึดผู้พาไปเอา
ครับ
ตัวนี้
เอา บัดนี้เข้าใจแล้วบัดนี้คุณยาย
ลูกเจ๊ก
มันก็แม่นอยู่ดอกหว่าก็สิแม่นความ
แม่นความเลาเดะ
แม่นความเพิ่นนั่นล่ะครับ
แม่นเดะ
แม่นความเพิ่นอยู่เพราะว่ามันเป็นในลักษณะจั่งซี้เพราะว่าเพิ่นเป็นอันนี้เนาะเพิ่นเป็นพระภูมิเจ้าที่เนาะ
นั่นแหล้ว
คล้ายๆเว้าอันนี้โพด
โอ้ย
นะกะจั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยเด
อันอ้อกจั่งซี้เพิ่นบ่ว่าดอกอย่าไป
อคุณยายเจ้าที่เอ๋ย ลูก ลูกหลานก็เกิดใหม่ใหญ่รุ่นก็รู้น้อยนี่ล่ะคือจั่งลุงต้อมคือกันก็
ให้ออกจั่งซี้เพิ่นบ่ว่าดอกอย่าไปคุยของเจ้าของนั่นนะ
ครับอ๋อ
เราไปคุยเป็นเลขเลานะ
อืมครับผม
เลาบ่ชอบ
ครับ
บ่ชอบ
จังหวัดอะไร ชลบุรี
แกว่าของใครของมัน
อ๋อ
จะให้ออกอยู่แล้วของใครของมันเลาว่า
ครับ
อย่าไปคุย
อ๋อ เนาะ เพราะเพิ่นมาท้วงคุณยายว่าจั่งใดก็เว้าให้ฟังแหน่
เพิ่นมาทวงว่าอุ๊ยฝาเรือนมันก็บ่มีตั่วนี่เพิ่นมันเอาอิหยังล่ะแอ้มเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นก็หัวเราะ เอ้ามึงก็บ่มีเงินปานนั้นโอ๊ยนี่มีอยู่นี่20 บาทเนาะ
<chuckles>
บ่มี
ก็คุณยายยังบ่ว่าเงินก็ซื้อเรือนให้แล้วเดะก็พร้อมซื้อเรือนให้ยังบ่ว่า <chuckles>
อืม ก็ ว่าอยู่เพิ่นก็หัว
คุณยายต้องเว้าไว้ว่าคันอยากได้ใหม่ก็ต้องให้ถูกแล้วสามโต
ก็ว่าตั่ว ยายก็ว่าตั่ว
คุณยายว่านำเพิ่นจั่งใดคะ
ว่าแนวมันบ่ถูกสามตัวก็ให้สามตัวตรงๆมาเบิ่งแหน่ติยายว่า
<laughs>
มันสิ แล้วเบิดซุอย่าง
<chuckles>
ป้าบอกเพิ่นนะ
ครับผม
งวดนี้คุณยายฝันเห็น
อ๋อ
ยัง
หรือยังคะ
ยังทันได้ฝันเนาะโอ้เพิ่นยังบ่ได้มาเลยบ่กล้าสู้ห่น้าคุณยายเนาะ
บ่ทันมาเลย ยัง บ บ่
คุณยายร้ายหลายแท้บ่
คันบ่คักอย่ามาตั๋ว ยายว่า
เออ
ต้องเป็นคนซื่อสัตย์เด้อยาย อย่ามาหลอกลวง
อ๋อ ครับ
บางคนก็บ่มีเงิน
ครับ
มันก็อยากได้
แม่นครับแม่น
เอ้าคันซื้อ20 บาท10 บาทบ่ถูกก็เบิดแล้ว
แม่นครับผม
ว่ากับเพิ่นนะ เว้ากับเลา
อืม
เลาก็หัวก็แม่นความมึงอยู่ดอกเพิ่นว่า
<laughs>
แม่นอยู่ดอก คันบ่คักอย่ามาอย่าบอกบ่ต้องบอกเลย
ครับ อ๋อเนาะ
ว่าบอกเพิ่น
เพิ่นก็พากันหัวติบ่
ว่ากันหัวที่บักสามตาเพิ่นก็หัวกักกักกัก เพิ่นมาบอกบักเพิ่นมาบอกเลขสามตัว
ครับ
โอ้ยมันก็พลาดแน่ล่ะยายเพิ่นว่าบักสามตา
โอ้เพิ่นว่า ก็พลาดแน่ธรรมดาเนาะ
ธรรมดา
มันเป็นธรรมดาล่ะครับผมก็เพิ่นให้มาแล้วสองงวดเนาะ
นั่นล่ะ
สองงวดแล้วงวดที่สามมาพลาดก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาอยู่ มันให้ถือสองงวดซ้อน
นั่นล่ะ
แต่ว่าคุณยายบอกว่าบ่ทันได้มั่นใจ แต่ว่าคุณยายจะให้ไปก่อน
เสียงมึง
ไปเสี่ยงเบิ่งเนาะคุณยายเนาะ
เสี่ยงมึง
ตัวใดครับผม
19กับ29
19กับ29โอ้19กับ29นี่ได้มาแต่ไสคุณยาย
เอาก็ มันเป็นลางๆเพิ่นบ่ทันอันนี้
อ๋อ คล้ายๆว่าเห็นแต่ว่าเห็นบ่ชัดเจนเป็นลางๆ
บ่ทันได้สรุป เราบ่ทันได้สรุป
ให้เพิ่นเอาไปลองเสี่ยงเบิ่งเนาะคุณยายเนาะ
เสี่ยง
เพื่อว่าท่านใดเอาไปเสี่ยงแล้วอาจจะฝันดีจังซี่ก็ได้แม่นบ่ ครับผมฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชม คุณยายบอกมาแล้วครับ ว่าลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งเพราะว่าคุณยายเห็นเป็นลางๆเมื่อคืนนี่
เป็นลางๆ
อืม
ถ้าเบิ่งต่อไปเพิ่นสิมา บอกเป็นสามตัวบ่
ครับผมครับ
ซื้อ ยายนี่ยายสิ
ครับเนาะผมก็เชื่ออยู่ดอกครับยังดีใจนะเพิ่นอยู่ คิดว่าเพิ่นน่าจะให้โชคให้ลาภอีกอยู่
ให้ บ่ตัวหรอก
ครับท่านผู้ชมคุณยายบอกแล้วเด้อครับว่าคุณยายเห็นเป็นลางๆเมื่อคืนนี้เอาไปลองไปเสี่ยงเบิ่งครับ19กับ29เนาะเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
จังใดก็ต้องมารอฟังอีกใกล้ๆมือหวยออกล่ะครับผมแต่พอเที่ยงก็มาเรื่อยๆอยู่ดอกครับมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมเพื่อว่าคุณยายฝันมื้อใดก็จะได้เอาบอกท่านผู้ชมเลยนะครับผมเอาครับผม1929เด้อคุณยายลองไปเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งบ่แม่นเอาไปเสี่ยงโชค ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งครับหาฝันดีเนาะ
นั่นล่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณคุณยายครับผม
ไม่บ่มีฝาแอม
เพิ่นก็ยังมาถ่วงอยู่เนาะคุณยายเนาะ
เพิ่นถ่วงอยู่
อื
เพิ่นก็หัวเราะมันเอาหยังเอาอีหยังน่ะแอมเฮือนมันเพิ่นว่าอยู่เพิ่นก็หัวเราะอยู่
ม
<laughs> แต่ขี้ก็ปล่อยเพิ่นส่ง มันโล่งอยู่ก็นอนอยู่จั่งซั่นล่ะโจงโปงอยู่จั่งซั่นล่ะ มึงก็บ่ย้านเนาะเพิ่นว่าสิย้านอีหยังล่ะเฒ่าแล้วว่าซั่นเนาะ ไผสิมาอีหยัง
หลายอย่างคือว่า
เพิ่นก็หัวจนว่า
ครับ
เพื่อนดีเล่น
ถ้าสามตาเพิ่นก็หัวเราะ
โอ้
หัวเราะยาย เพิ่นก็ว่าอยู่มันก็มีมือหนึงอยู่ดอกยายเพิ่นว่าอยู่
ครับ
นมอยู่บ่นี่
เพิ่นว่าอยู่
เข้ากินนมแล้วว่าผู้นี้
เอา
ได้สิมีอยู่ดอก
ครับ เอาครับท่านผู้ชมก็ยังคุณยายบอกแล้วครับท่านผู้ชมเฮาก็ต้องรอเดี๋ยวคุณยายฝันซะก่อนครับเพราะว่าคุณยายบอกมาแล้วว่ายังบ่ได้ฝันครับแต่คิดว่า พอเที่ยงคิดว่าพระพุ่มเจ้าที่เพิ่นดีอยู่แล้วครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นนำคนเฮานี่ล่ะ
แม่น
ว่าคนเฮาบางคนก็จะบอกบ่ดีบ่โรคโปกเปกเนาะมันก็มีหลายหลายสถานที่พอเที่ยงเคยเห็นอยู่แนวนี้ครับ
นั่นล่ะ แม่น
คันบอกบ่ดีเพิ่นก็มั่นใส่มั่นใส่แล้วเพิ่นก็บ่อยากให้จังซี่นะ
มันใส่
ครับท่านผู้ชมก็ลองถามเบิ่งอีกครับท่านผู้ชมท่านใดยังชื่นชอบเลขของคุณยาย270หรือว่าพระภูมิเจ้าที่ก็รออีกจักหน่อยครับรออีกจักหน่อยเน้องงวดนี้เนาะให้คุณยายเพิ่นฝันก่อนให้ผู้เพิ่นมี
มื้อนี้วันที่เท่าใด
หูแก้วตาทิพย์มาบอกก่อนมื้อนี้เพิ่งวันที่
20ค่ะ
20ครับ
อืมมีโอกาส
มันเหลืออีกหลายมื้ออยู่เนาะคุณยายเนาะ
หลายมื้ออยู่
ครับผมเอาทานผู้ชมหวังว่าทุกท่านจะเข้าอกเข้าใจกันเนาะคุณยายเพิ่นก็บอกมาแล้วครับ
หลายมื้ออ่ยู่
ยังพอได้ฝันครับพอได้ฝัน
ไม่ทันได้ฝัน
แต่ว่าคิดว่าน่าจะได้อีกอยู่
มันจะได้อยู่ดอก
เนาะ ครับผม
เว้า
ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝาก
เว้าซื่อดอกยายเจ้าที่นี่เราซื่อ
ครับ
ซื่อสัตย์
ครับ
แม่นของใหม่เดือนของเงินใหม่
ซื่อสัตย์แรง
เนาะครับเนาะท่านผู้ชม ก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะถืออกถือใจบ่หลายก็น้อยเนาะก็ได้ยินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับคุณยายคุณยายก็บอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
จั่งซั้นล่ะ
ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจผู้ทำคลิปเนี่ยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เพื่อว่าเราจะได้เดินทางไปหาคลิปดีๆตัวเล็กๆมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งต่อไป ก็ลองถาคุณยายอีกนิดจักหน่อยครับผม
ค่ะ
หวังว่าคงสิได้อยู่ดอกครับงวดนี้ คลิปนี้พอเที่ยงก็ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเด้อครับห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บเด้อ ครับท่านผู้ชม มื้อนี้พอเที่ยงเดินทางมาหาคุณยายก็ได้ทั้งคลิปอาจจะเป็นคลิปที่ว่าคุณยายบอกว่า19 29นี่ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งเด้อเพิ่นบอกว่าคุณยายแต่ว่าจังไดก็ต้องรอครับต้องรอว่า ผู้หูแก้วตาทิพย์เนาะเพิ่นมีสามตาหรือว่าคุณยายพระภูมิเจ้าที่เพิ่นมาเข้าฝันบอกคุณยายอีกครั้งหนึ่งครับผมแต่คุณยายว่ามั่นใจเพิ่นยังสิให้อีกอยู่เพราะว่ามาทวงบ้านคุณยายอยู่ว่าบ้านบ่ได้แอมฝาจังซี่นะครับท่านผู้ชมเพิ่นอาจจะให้โชคให้ลาภอีกครั้งหนึ่งก็ได้เนาะก็ลองเบิ่งครับถ้าฟังเบิ่งว่า คุณยายพระภูมิเจ้าที่เพิ่นจะมาให้โชคให้ลาภกับคุณยาย270เฮาว่าเป็นตัวใดเนาะ ครับผมท่านใดชอบคลิปนี้ก็ฝากในเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ ให้ช่องสตาร์ดา channel เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะครับเนาะต่อไปพอเที่ยงก็จะเดินทางขึ้นไปที่สำนักสงฆ์ถ้ำนาคาอีกครั้งหนึ่งครับผมไปหาครูบาอาจารย์ทั้งฝ่ายพุ่นไปครับไปนำกันเลยครับไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดประตู กรงเหล็กที่ว่า ล้อมศาลาแล้วหรือยังครับผมไปครับเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวไปเบิ่งโยที่ทั้งสำนักสงฆ์ถ้ำนาคาอีกอันหนึ่งครับผม